สวัสดีค่ะ Topsibian ใครๆก็อยากรวยทางลัด ดังนั้นการไปหาขุมสมบัติจึงเป็นทางเลือกของผู้ที่โลภมากทั้งหลาย โดยหารู้ไม่ว่าของแต่ละสิ่งนั้นเจ้าของเขาห่วงมาก ถึงขนาดทำให้เกิดความโชคร้ายแก่ผู้ที่ครอบครอง ไม่รู้ว่าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือเกิดจากคำสาปแช่งในอดีตกันแน่ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้มรณะโบยบินมาหา อย่าหยิบสิ่งเหล่านี้มาด้วยเด็ดขาด อเมทิสต้องคำสาปหลังจากกองทัพอังกฤษได้ปราบกบฏในอินเดียและกวาดล้างสิ่งของมีค่าต่างๆไป พันเอกคนหนึ่งได้พบกับไพลินสีม่วงแห่งเดลีที่ปล้นมาจากวิหารพระอินทร์ในคันปู แต่แทนที่มันจะทำให้เขารวยขึ้น กลายเป็นว่าอัญมณีที่นำความหายนะมาสู่ครอบครัวอย่างแสนสาหัส จนลูกชายของเขาทนไม่ไหว รีบมอบให้กับเอ็ดเวิร์ดเฮอรอน อัลเลน ซึ่งต่อมาก็ประสบเคราะห์กรรมไม่ต่างกัน หลังจากนั้นเพื่อนของเขาซึ่งเป็นนักร้องได้ขอหินนี้ไป สุดท้ายกลายเป็นว่าโดนดี เสียงหายไปจนร้องเพลงไม่ได้อีกแล้ว เอ็ดเวิร์ดจึงตัดสินใจโยนมันทิ้งลงคลอง แต่3 เดือนหลังจากนั้น อเมทิสชิ้นนี้ก็กลับมาหาอีก จึงเก็บใส่กล่องไว้มอบให้กับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติในลอนดอน และสั่งห้ามใครเปิดจนกว่าเขาจะลาโลกไปแล้ว ด้วยความหวังว่าจะไม่มีใครโชคร้าย เพราะของชิ้นนี้อีกต่อไป คำสาปสมบัติแห่งเทือกเขาร็อกกี้ ฟอเรสเฟนพ่อค้ามหาเศรษฐีที่ยินดีมอบขุมสมบัติให้แก่ผู้ที่หามันพบ เนื่องจากตัวเขาได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าป่วย และอาจมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน แต่ให้แก่ง่ายๆ มันก็ไม่สนุกสิคะ คุณลุงเลยเอาไปซ่อนไว้ที่เทือกเขาร็อกกี้ และประกาศออกสื่อให้คนไปหากันเอาเอง โดยขุมทรัพย์นั้นประกอบไปด้วยเหรียญทองต่างๆ รวมไปถึงอัญมณีที่ประดับด้วยเพชรนิลจินดาล้ำค่า บรรจุในหีบทองสำริดมูลค่ารวมแล้วกว่า 60 ล้านบาท ล่อตาล่อใจเหล่าบรรดานักล่ามากมาย แต่สงสัยจะมีคำสาปร้ายแรง เพราะว่ากันว่าในบรรดาคนที่ไปค้นหาพากันเดสมอเร่แล้วไม่รู้กี่คน จนกระทั่งในปี 2020 นี้เอง หลังจากที่ล่ากันมากว่า 10 ปี ก็มีผู้หาสมบัติพบ ราวกับว่าสมบัตินั้นเลือกผู้ที่เหมาะสมได้แล้ว จนกระทั่งอีก 3 เดือนต่อมา คุณลุงฟอเรสก็จากไปอย่างสงบในวัย 90 ปี แต่คำสาปนี้จะยังอยู่หรือไม่ คงต้องดูกันต่อไปนะคะ สมบัติอาณาจักรลีเดีย คนที่อยากรวยทางลัด นอกจากจะใช้วิธีลุ้นเลขเด็ดทุกงวด การล่าขุมสมบัตินี่แหละ ที่ล่อตาล่อใจได้เป็นอย่างดี เหมือนอย่างคอลเลกชันสมบัติของอาณาจักรลีเดียที่อยู่ในตุรกี เคยถูกคนชิงไปจากสุสานเจ้าหญิงองค์หนึ่ง และส่งไปขายต่อให้กับพิพิธภัณฑ์ ศิลปะเมโทรโพลิแทนในนิวยอร์กกว่า 200 ชิ้น ด้วยมูลค่าเกือบๆ 50 ล้านบาท แต่เนื่องจากเจ้าของเดิมไม่ยินยอมทำให้บรรดาโจรเหล่านั้นโดนดี กลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนและเสียชีวิตไปตามๆกัน หลังจากทางตุรกีทราบเรื่องจึงพยายามขอคืน แต่กลายเป็นว่าทางพิพิธภัณฑ์ส่งตัวก๊อปปี้ไปให้ โดยอดีตผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ยอมรับว่าเขาได้นำของจริงไปขายเพื่อเอามาใช้หนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผลจากการกระทำหรือคำสาปกันแน่ จึงทำให้เจ้าตัวถูกตัดสินให้จำคุกนานถึง 13 ปี ผีเฝ้าสมบัติก็ว่าน่ากลัวแล้วนะ แต่เจอผีพนันเข้าไป ยังไงก็หมดอนาคตแน่นอน ขุมทรัพย์โรมาเนีย ในดินแดนเดคูล่าอย่างโรมาเนีย มีการกล่าวถึงตำนานขุมทรัพย์แสนจะลึกลับเอาไว้มากมาย และดึงดูดนักล่าให้ไปท้าพิสูจน์ แต่ก็ต้องทำตามพิธีกรรมหรือแบบแผนนะ ไม่งั้นชีวิตจะจบไม่สวย อย่างในพื้นที่โดโบรเกีย ตามตำนานกล่าวว่าผู้ที่ค้นพบว่าสมบัติอยู่ที่ไหนเท่านั้น จึงจะเป็นคนขุดได้ หรืออย่างในบานาร์เองก็เล่าลือกันไว้ว่าเหนือสมบัติจะมีเปลวไฟสีน้ำเงินพุ่งขึ้นมา โดยมีไม้กางเขนคอยเปล่งคำสาปแช่งอยู่ด้วย หากไม่ใช่ผู้ที่เหมาะสมแล้วก็เตรียมทัวร์ลงนรกไปเจอกับเพื่อนๆกันได้เลย และมีอีกตำนานหนึ่งที่ต้องรอทุกๆ 7 ปี เพื่อไปที่ป้อมปราการเก่า เมื่อไปถึงแล้วให้เดินวนจนกว่าจะครบ7 รอบ หลังจากนั้นหินมากูราบิลลูอีจะเปิดขึ้น และมีเสียงเชิญชวนให้เข้าไปหยิบสมบัติ แต่ต้องรีบหน่อย เพราะถ้าเดินชิวเกินไป สุดท้ายหินจะลงมาปิดและขังเอาไว้จนเรากลายเป็นผีเฝ้าสมบัติกันตลอดกาล คำสาปแห่งสุสานติมู ติมู หรืออาคาทาเมอร์เลน เป็นขุนศึกที่มีชื่อเสียงด้านยุทธวิธีทางการทหารของมองโก ซึ่งมีชีวิตในช่วงศตวรรษที่ 14 และเป็นนักรบที่ไร้กาจดุดัน ถึงขั้นเคยนำกะโหลกมนุษย์ที่สังหารไปแล้วมาเรียงต่อกันเป็นภูเขาเหล่ากาเลยล่ะ หลังจากเสียชีวิตไปแล้ว ร่างของเขาก็ถูกเก็บรักษาไว้ที่สุสานติมูในอุซเบกิสถาน โดยมีคำจารึกไว้ที่โลงว่า หากสุสานถูกเปิดเมื่อใด ผู้รุกรานที่น่ากลัวกว่าเขาจะถูกปลดปล่อยขึ้นเมื่อนั้น แต่เหมือนคำขู่จะไม่ได้ผล สุดท้ายโลงของติมูก็ถูกขุดขึ้นมาในปี 1941 โดยทางการโซเวียตอ้างว่านำมาทำการศึกษาวิจัย จากนั้นไม่นานคำสาปก็โบยบินมาหา โซเวียตเกิดความไม่สงบในประเทศขึ้นมาทันที จากการรุกรานของเยอรมัน และทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 1942 ทางการจึงเลิกลองของแล้วนำร่างของท่านติมูไปไว้ที่เดิม ความวุ่นวายในประเทศจึงคลายตัวลง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยนะเนี่ย อาถรรพ์สมบัติกษัตริย์อินคา ย้อนไปในยุคล่าอาณานิคมของสเปน ขณะนั้นอาทาฮูอันพา กษัตริย์ของอินคาองค์สุดท้ายได้ถูกฟรานซิสโก พิซาโรผู้ว่าการสเปนจับตัวไว้ แต่ราชาแห่งอินคาได้เสนอข้อแลกเปลี่ยนว่าหากปล่อยตัวไปจะเอาทองคำมาถมให้เต็มห้อง หลังจากทองคำล็อตแรกมาถึงตามสัญญากลายเป็นว่าฝั่งสเปนกลับเล่นตุกติกไม่ยอมปล่อยตัวและชิงสังหารไปซะก่อนทำให้เหล่าบรรดาคาราวานที่นำทองคำมาให้โกรธมาก จึงนำสมบัติทั้งหมดไปซ่อนที่ภูเขาลานกาเนสในเอกวาดอร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีสภาพภูมิประเทศอันตรายเป็นการแก้แค้น หลังจากนั้นเรื่องราวดังกล่าวก็กลายเป็นตำนานถึงขนาดมีนักล่าสมบัติมากมายพยายามเข้าไปค้นหาที่นั่นเพื่อหวังจะรวยทางลัดแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไปพ่ายแพ้กับสภาพภูมิประเทศหรืออย่างไรเลยทำให้หลายคนที่ไปที่นั่นจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถหรือว่าบางทีอาจจะเป็นฝีมือของผู้เฝ้าลึกลับที่ไม่อยากให้ใครมาแตะต้องสมบัติก็ได้นะ เมืองแห่งการสาบสูญเทือกเขาซูเปอร์สติชันในแอริโซนาเป็นอีกตำนานขุมทรัพย์ที่คนจำนวนไม่น้อยเข้าไปตามหาเดิมทีเป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าอาปาเช่และเป็นแหล่งทองคำมากมายโดยมีตำนานว่าเทพเจ้าสายฟ้าของที่นี่สั่งห้ามไว้ไม่ให้ใครเข้าไปแต่ความโลภไม่เข้าใครออกใครจึงมีคนมากมายพยายามออกตามหาหนึ่งในนั้นคือจาคอบวอลส์ชาวเยอรมันเป็นคนแรกที่อ้างว่าพบเส้นทางไปหาสมบัติสุดท้ายก็ไม่ได้มีชีวิตรอดออกมาและไม่ใช่แค่เขาคนเดียวแต่ยังมีเหยื่ออีกหลายต่อหลายคนที่ต้องสังเวยชีวิตให้ที่นั่นจนกลายเป็นเรื่องปกติหากมาที่นี่แล้วเดินสะดุดกะโหลกมนุษย์และล่าสุดเมื่อปี 2012 เจสซี่คาเพนหนุ่มวัย 35 ปีที่ได้ออกตามล่าสมบัติตามตำนานจู่ๆก็หายตัวไปนานกว่า 3 ปีจนกระทั่งมาพบภายหลังว่าเสียชีวิตแล้วบริเวณรอยแยกหน้าผาหรือว่าบางทีคำสาปที่ว่าจะเป็นจริงกันแน่นะ แหวนเซนิเชียนัส แหวนสีทองวงนี้ไม่ใช่ของฮอบบิทแต่เป็นแหวนโรมันในตำนานที่ถูกขโมยไปเมื่อ 1,600 ปีก่อนซึ่งเจ้าของเดิมคือซีเวียนัสที่ห่วงมันมากจนวันหนึ่งแหวนได้หายไปและคิดว่าผู้ขโมยคือเซนิเชียนัสแต่ก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดจึงได้แต่สาปแช่งไปว่าให้อีกฝ่ายล้มป่วยร้ายแรงจนกว่าจะนำแหวนมาคืนซึ่งก็ไม่ได้มีบันทึกปรากฏว่าจำเลยได้ล้มป่วยหรือมีอันเป็นไปจากที่เขาแช่งไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่ต่อมาได้พบแหวนนี้ในปี 1785 ที่ฟาร์มแห่งหนึ่งในซิลเชสเตอร์โดยไม่มีใครรู้ว่าแหวนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเลยเมาส์กันไปว่าเจ้าของอาจทำหล่นหรือไม่ก็คนที่นำมาก่อนหน้านี้คงจะโดนอาถรรพ์เล่นงานจนต้องโยนทิ้งไปก็ได้แม้จะไม่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วมีใครเป็นอะไรจากคำสาปหรือไม่มันก็ถูกนำไปโชว์ตัวอยู่ที่องค์กรอนุรักษ์แห่งชาติในอังกฤษโดยสวัสดิภาพค่ะ หลุมฝังเงินบนเกาะโอ๊ก เรื่องราวของการซ่อนขุมทรัพย์บนเกาะโอ๊กในแคนาดานั้น ถูกเล่าต่อกันมาตั้งแต่ช่วงปี 1700 ว่าเป็นที่ซ่อนสมบัติโจรสลัด ชาวบ้านกล่าวว่ามีการขุดครั้งแรกในปี 1795 โดยกลุ่มวัยรุ่นที่เชื่อว่ามีคนมาซ่อนของมีค่าไว้ตรงบริเวณที่เรียกว่าหลุมฝังเงิน แม้คราวนั้นจะไม่พบอะไร แต่ต่อมาก็มีการขุดค้นอยู่เรื่อยๆ และพบเบาะแสที่น่าสนใจ คือแท่นหินสลักที่มีตัวอักษรแปลกๆ ที่ถอดความหมายไว้ได้ว่า หากขุดลึกลงไป 12 เมตร จะพบกับเงินกว่า 80 ล้านบาทฝังอยู่ ล่อตาล่อใจกันขนาดนี้จะรออะไร ก็ขุดกันใหญ่สิคะ อย่างล่าสุดมีการทำรายการเรียลลิตี้ทางโทรทัศน์ โดยมีสองพี่น้อง ริกและมาร์ตี้ เป็นผู้นำการตามล่าด้วย แต่ความน่าสะพรึงมันอยู่ตรงที่ในตำนานหนึ่งกล่าวไว้ว่าต้องมีคนสังเวยชีวิตก่อน7 คน จึงจะพบสมบัติ คำสาปจากมนุษย์น้ำแข็ง วันที่ 19 กันยายน ปี 1991 นักท่องเที่ยวสองสามีภรรยา ชาวเยอรมัน ที่หลงทางในเทือกเขาแอลป์บริเวณชายแดนออสเตรีย อิตาลี ได้เดินสะดุดอะไรบางอย่างบนหิมะ พอสำรวจดูก็พบว่ามันคือร่างมนุษย์แช่แข็งทั้งตัว ตอนแรกเชื่อว่าอาจเป็นนักเดินทางทั่วไปที่มาเสียชีวิตที่นี่ แต่พอถูกส่งไปตรวจสอบ พบว่าอยู่ในน้ำแข็งมาแล้วประมาณ 5,300 ปี สภาพอวัยวะยังคงดูดีอยู่ เนื่องจากถูกรักษาไว้โดยธรรมชาติ คาดว่าเป็นชายอายุประมาณ 45 ปี และถูกสังหารด้วยลูกธนู ซึ่งความน่าสะพรึงกลัวอยู่ตรงที่ผู้เกี่ยวข้องกับร่างมนุษย์น้ำแข็งนี้ต้องมีอันเป็นไปทุกราย เริ่มตั้งแต่สองสามีภรรยาที่พบไปจนถึงผู้ร่วมวิจัย รวมๆแล้วมากถึง 7 คน ทำให้คำสาปยิ่งแพร่สะพัดมากขึ้น แม้ปัจจุบันนี้ร่างของมนุษย์น้ำแข็งจะถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เมืองบอนซาโน ประเทศอิตาลี แต่ความลึกลับและอาถรรพ์ต่างๆ ก็ดูเหมือนจะไม่น้อยลงเลยสักนิดเดียว
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ